วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงนะครับ แล้วมาทำอะไรกันนะ
ถ่ายคลิปเล่นนะกะยิ่งถ่ายวิวเล่นแล้วยิ่งก็เอาไปตัดต่อกันไปมู่มั้งอ่ะ
ฝนไล่มาแล้วนะวะ
นี่จะไปบนพวกไหน
ลงไปประเดี๋ยวลงไปได้ด้วยฝนตก
โอ๊กนั่นแหละต้องนุ่มอ่ะ
ทำไมไม่ดับเครื่องถามจริงอ่ะลืมไอ้สูบบุหรี่เมื่อกี้รถไฟมาสตาร์ทติดอยู่ เกิดฝรั่งมาจอดปุ๊บมันควับไปทำไง
ผมลืม ได้ถ่ายวิดีโออ่ะ หยุดหยุดตรงนี้เราเจอแล้วนะครับ ฝูงบินนะครับผมฝูงบิน
ฝูงบินนะครับ
ฝูงบินต่ำครับ
มาแล้วครับฝูงบินต่ำ
ไปแล้วบินไปแล้ว
บินตัดหญ้าไปแล้ว ฝูงบินต่ำ เจ้าสัวทำอะไรครับ อาชีพเสริมนะครับ อาชีพหลักค้าฮะ
ไม้เถื่อน
ค้าที่ดิน อาชีพเสริมครับ เก็บขยะ กวาดหญ้าครับ
พี่แค่หันเอ็มวีแล้วเหรอนี่เขากำลังกวาดอยู่อ่ะง่าย
เฮ้ยไม่ทำ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
อย่ามือไม่เท้าเท้าลายน้ำเนาะ
หยุดหยุดเอาเพลงหยุด
เอาเพลงหยุดมือลายตีน
เอาเพลงหยุดเอาเพลงหยุด
มึงหยุดเลย
หยุด
มือหยุดเลย
เพลงอะไร
หยุดหยุดเพลงหยุดเนี่ย
กล้องมันจะไม่เอียงป่ะ
เพลงหยุดนะเว้ยเฮ้ยเข้ามาดิ ร้องเพลงหยุด
ร้องไม่เป็นเพลงหยุดอ่ะ
ตอนแรกมันเคยแล้ว
ความฝัน
กดยังมันกดละ
กดละ
อยากจะหยุดเวลานี้ โอ้ แต่วินาทีชีวิตนี้มีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่รัก ง่าย
ผมกว่าแต่เนี่ย
หัวใจ หยุดหยุดชีวิต
ไอ้เปิดเว้ย
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
ขึ้นตำหนักดีกว่าขึ้นตำหนักดีกว่า
หยุดหยุดความรักถึงหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
หมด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  มานี่เอามานี่เอามานี่ปั่นกวาดให้ดีแล้ว
ไอ้